พี่เบิ้มเป็นผู้ชายในฝันเลย
สวัสดีค่ะพี่เบิ้ม
จมูกล่ะคะจมูกอยู่ไหนครับ เข้ากล้องก่อน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สมาคมการค้าการจัดการโลจิสติกส์อุตสาหกรรมเอเชียแปซิฟิกค่ะ ดิฉันนางสาวอาทิพิจิตพรจีราพัฒน์นายกสมาคม แน่นอนค่ะ ทางสมาคมของเรานำโดยท่านประธานกรภพกองจักรภพนะคะ ลงพื้นที่เพื่อ ทำกิจกรรมพิเศษในโครงการความร่วมมือทางการค้าและการขนส่งระหว่างประเทศ โครงการความร่วมมือทางการเงินและการลงทุน และนี่ เป็นสถานที่หนึ่งที่มีความฝันที่นายกอยากจะมานะคะ คือจังหวัดพะเยาของเราท่านผอ.พลอยของเราเนี่ยจะดูแลรับผิดชอบในพื้นที่ของจังหวัดพะเยา และประชาชนในจังหวัดพะเยานะคะ ให้การตอบรับและก็ตื่นตัวในโครงการความร่วมมือทางการเงินและการลงทุนที่ทางสมาคมได้สนับสนุนส่งเสริมตามภูมิภาคต่างๆของประเทศไทย วันนี้นะคะ ประชาชนชาวพะเยาของเรานะคะ ขอให้เปล่งเสียงดังๆในการต้อนรับเวทีโลกนะคะ ในนามของสมาคม APLITA ของเราค่ะ พร้อมค่ะ APLITA พะเยา APLITA พะเยา APLITA พะเยาใช่โย ใช่โย ใช่โย แน่นอนค่ะ วันนี้นะคะ นายกสมาคมอยากจะให้ท่านผอ.พลอย กล่าวต้อนรับประชาชนชาวพะเยา และจังหวัดใกล้เคียงนะคะ ที่เดินทางมารอต้อนรับนายกสมาคมพร้อมคณะนะคะ วันนี้ต้องขออนุญาตนิดนึงนะคะ เดี๋ยวท่านผู้การจะตามมาค่ะ ท่านผู้การสัมภาษณ์ผู้ประกอบการอยู่อีกนิดนึงค่ะ แล้วก็อยากให้ท่านผอ.พลอยกล่าวต้อนรับประชาชนชาวพะเยาและชาวจังหวัดใกล้เคียง ที่มาต้อนรับคณะของนายกสมาคม APLITA ค่ะ เชิญค่ะผอ.พลอยค่ะ ปรบมือให้ท่านด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันในนามของชาวพะเยานะคะ มีความยินดีที่ได้ต้อนรับท่านนายกนะคะ และก็ท่านประธาน APLITA นะคะ พร้อมกับคณะนะคะ คณะแบงค์ที่จะได้มาช่วยเหลือชาวพะเยานะคะ แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงมีทั้งเชียงราย มีทั้งจังหวัดน่าน จังหวัดอุตรดิตถ์ นะคะ ลำปาง และลำพูน นะคะ มีความยินดีดีใจมากๆเลยค่ะ ที่วันนี้ท่านนายกและท่านประธานมาถึงที่ ถือว่าเป็นเกียรติของชาวพะเยานะคะ ที่จะได้ต้อนรับท่าน แล้วก็ได้ความรู้พร้อมกับ ธุรกิจในอนาคตอาจจะทำให้พะเยาเจริญรุ่งเรืองขึ้นนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่มา ในงานนี้และร่วมงานในวันนี้สำเร็จด้วยดีขาดตกยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ ขอบพระ ขอบคุณมากๆค่ะ
ตบมือให้ท่านด้วยค่ะ ท่านผอ.อยากให้ผู้บริหารท่านไหนพูด ส่งเสริมให้กับผู้ประกอบการของเราท่านไหนคะเชิญค่ะท่านคะเราต้อนรับประชาชนทั้งในและต่างประเทศ เพื่อให้จังหวัดพะเยาของเราโด่งดังไกลไปทั่วโลกในวันนี้ด้วยค่ะ เชิญค่ะ
ครับก็กราบสวัสดีนะฮะท่านนายก
ยินดีค่ะ
สมาคม APLITA ประเทศไทยนะฮะเป็นนักลงทุนและก็ส่งเสริมอาชีพทุกจังหวัดนะฮะผมได้ติดตามใน Facebook และเป็น FC ของท่านด้วย
ขอบคุณมาก
นะฮะ ก็ขอขอบคุณท่านที่ให้โอกาสคนจังหวัดพะเยาส่วนตัวผมมาจากจังหวัดน่านนะครับท่านเดินทางออกมาประมาณ 7 โมงผมมีความสนใจที่อยากจะช่วยเหลือประชาชนเกษตรกรแม้กระทั่งพลเมืองทุกคนในประเทศไทยให้เขามีอาชีพให้เขา มี อาชีพที่มั่นคงและมีเงินทุนมาสนับสนุนเราแล้วก็ให้มีการตลาดที่มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนนะฮะชีวิตเกษตรกรแม้กระทั่งชีวิตประชาชนทั่วทั้งประเทศก็จะอยู่ดีกินดีนะฮะเรามีโปรเจกต์อีกมากมายนะฮะที่ท่านนายกจะส่งเสริมยังไงแล้วเราก็ขอฟังวิสัยทัศน์และก็นโยบายของทางนายกนะฮะทางแอปอะไรนะฮะ
APLITA ค่ะ
แอปพลิต้าประเทศไทยนะฮะว่าท่านมีแนวความคิดและก็จะหาแหล่งเงินทุนสนับสนุนพวกเราได้อย่างไรก็พูดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ
ตบมือให้ท่านด้วยค่ะ เสียงจากผู้ประกอบการเราบ้างค่ะท่านผอ.บอยคะให้ท่านไหนได้ออกสื่อให้ประชาชนชาวโลกได้รู้จักพะเยาเรามากขึ้นค่ะว่าสินค้าของพะเยาเรามีอะไรน่าสนใจในตลาดโลกบ้างเชิญค่ะ ไม่เป็นไรค่ะเชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะรวมทั้งนายกด้วยค่ะท่านอาจารย์ทุกท่านนะคะดิฉันมณีชมแก้วนินมาจากจังหวัดเชียงรายอำเภอพญาเม็งรายนะคะ
เยี่ยมมากค่ะตบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะ
ได้มาวันนี้ โดยการ เชิญของคุณบอยนะคะ
ค่ะ
ผอ.บอยนี่แหละค่ะเพราะว่าก็รู้จัก กันเป็นส่วนตัวก็ พอสมควรค่ะตอนนี้ก็มีสินค้าที่เป็นภูมิปัญญาของท้องถิ่นชาวบ้านมาจากตัวเองนะคะไม่ได้เอาของใครมาก็มีน้ำมันงาแล้วก็ครีมสมุนไพรค่ะแล้วสินค้าของจังหวัดพะเยาก็มีเยอะแยะนะคะเช่นปลาส้มปลาอะไรทุกอย่างของพะเยาก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะทุกอย่างของปลาใช่ของพะเยาเป็นปลาที่อร่อยที่สุดค่ะเป็นปลาน้ำว้านที่ใหญ่แล้วก็อร่อยที่สุดค่ะขอบคุณค่ะ
ทุกอย่างที่เป็นตระกูลปลา ค่ะ ปรบมือให้ท่านด้วยค่ะ อีกเพิ่มอีกสักท่านหนึ่งนะคะขออนุญาตค่ะเชิญค่ะ ส่งเสริมเรานิดนึงค่ะให้ประชาชนได้รู้จักพะเยาเรามากขึ้นค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะเรียนท่าน ท่านประธานของ APLITA นะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ ทางคณะนะคะคือจังหวัด พะเยาของเราจริงๆแล้วมีดี มีของดีมากมายเลยนะคะวันนี้ดีใจและยินดีมากนะคะที่ APLITA จะเข้ามาช่วยชาวพะเยาให้มีรายได้เพิ่มขึ้นเนาะก็คือ ตอนนี้จังหวัดพะเยามีของดีแต่ว่าเราไม่มีตลาดที่ดีจริงๆเราอยากได้ตลาดที่ดีค่ะของดีของเราเป็นของเด่นของดีของ ระดับประเทศเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นปลาส้มค่ะของดิฉันเองก็เป็นขนมจีนยายหม่อมนะคะซึ่งเราทำทั้งเส้นสดเส้นแห้งแล้วก็พร้อมทานนะคะพวกเราดีใจมากที่ทาง APLITA เนี่ยจะมาช่วยชาวพะเยาให้อยู่ดีกินดีมั่งมีสีสุข เพิ่มรายได้ให้กับจังหวัดพะเยาค่ะขอบคุณมากค่ะ
ปรบมือให้ท่านด้วยค่ะ ทางนู้นบ้างค่ะคุณแม่ให้คุณแม่ท่านได้ อธิบายในเรื่องของการที่จะทั้งนำสินค้านะคะมาเสนอในตลาดโลก ทั้งเรื่องของความร่วมมือทางการเงินและการลงทุนเพื่อให้เกิดเป็นรูปธรรมเชิญด้านในด้วยค่ะให้ประชาชนได้เห็นชัดเจนนิดนึงค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะก็วันนี้ก็ได้รับเชิญชวนจากเจ๊บัวนะคะว่าวันนี้ APLITA จะมานะคะก็อยากฝากสินค้าของจังหวัดพะเยานะคะเป็นเกษตรแปรรูปนะคะไม่ว่าดิฉันเองนะคะปิยชัดคำบางเป็นประธานวิสาหกิจชุมชนแปรรูปบ้านโป่งเกลือก็แปรรูปปลาหมี่ก็มาจากเกษตรกรจังหวัดพะเยานะคะก็อยากจะเป็นสินค้าอีกตัวหนึ่งที่อยากฝากให้ทั่วโลกได้แบบอุดหนุนนะคะสินค้าของเกษตรกรจริงๆจากรากหญ้าจริงๆนะคะ ทุกคนจะได้มีรายได้นะคะขอบคุณค่ะ
เยี่ยมมากค่ะฝั่งทางซ้ายบ้างนะคะ นายกอยากจะได้ยินเสียงท่านเพื่อที่จะให้ท่านได้ กล่าวในนามของพะเยาของเรานะคะท่านไหนนะคะเชิญเลยค่ะท่านจะได้เชิญชวนประชาชนในพื้นที่รวมถึงจังหวัดใกล้เคียงต่างๆให้พะเยาของเราเป็นจุดศูนย์กลางของคุณภาคของภาคเหนือที่จะต้องทำงานให้ประสบความสำเร็จค่ะท่านคะเรียนเชิญค่ะ
ครับสวัสดีครับผมชื่อเรืองเดชนะฮะ
ค่ะ
ก็สวัสดีกับนายกและก็ท่านประธานนะแล้วก็คณะของ ลิ แอพลิต้านะครับ
แอฟริกาค่ะ
พอดีผมเป็นแกนนำเกษตรกรนะฮะแล้วก็จังหวัดพะเยาเชียงรายนะฮะ ก็ ส่วนใหญ่จังหวัดพะเยาเชียงรายมีปัญหาเรื่องของผลผลิตลำไยตกต่ำนะฮะแล้วก็มีกลุ่ม ของเกษตรกรเนี่ยรวมกลุ่มกันอยู่ประมาณเกือบ30กลุ่มที่อยู่ในเครือของผมนะฮะอยากจะผลิต
ค่ะ ค่ะ
แปรรูปนะฮะลำไยนะฮะเดี๋ยวเรื่องนี้ก็คงจะได้ประสานกับท่านนายกไว้ครับ
ค่ะ จะเป็นการส่งเส ริมและเป็นกระบวนการนะคะ เป็นขั้นตอนต่อไปที่ท่านประธานจะวางโครงสร้างเป็นรูปแบบของโครงการให้กับประชาชนของเราในพื้นที่ค่ะต่อไปค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะปรบมือให้ท่านด้วยค่ะ และนี่คือ ความร่วมมือร่วมใจนะคะกับประชาชนของเราในพื้นที่นะคะใน ทั้งตอนล่างและตอนบนนะคะท่านตอบรับในภาคเหนือของเราเขตของพะเยานำโดยนะคะ ท่านผอ.พลอยนะปรบมือให้ท่านผอ.พลอยด้วยค่ะ หรือว่าผู้บริหารนะคะผู้ประกอบการจะเป็นรายเล็กสุดกลางสุดใหญ่สุดนะคะวันนี้จะได้เจอทางทีมของนายกสมาคมพร้อมกับคณะของเจ้าหน้าที่ธนาคารเพื่อมาให้คำปรึกษา ให้ความรู้ที่แท้จริงกับประชาชนเพื่อขับโครงการความร่วมมือทางการเงินและการลงทุนให้ประชาชนได้มีทางออกในณเวลานี้เหมือนท่านประธานบอกว่า ตอนนี้เป็นสงครามเศรษฐกิจ ในระดับโลกแบบเต็มตัวนะคะนี่คือคำพูดของท่านประธานเพราะฉะนั้นเราการมาของ APLITA ทำอย่างไรนะคะเพื่อที่จะปรึกษาหารือกันให้ได้มีช่องทางออกและก็บรรเทาจากที่ทุกคนแบกปัญหาที่หนักๆอยู่และมีทางออกและได้เดินต่อนะคะจะมากจะน้อย APLITA จะจับมือทุกท่านเดินไปด้วยกันในเวทีโลกค่ะขอทุกท่านปรบมือขอบคุณนะคะประชาชนทุกท่านด้วยค่ะอีกสักครู่หนึ่งนะคะเราจะมีการให้คำปรึกษากับผู้ประกอบการสินค้าของผู้ประกอบการของประชาชนชาวจังหวัดพะเยาและจังหวัดใกล้เคียงให้นำมาเสนอออกสื่อถ่ายทอดสดออกไปทั่วโลกได้ทุกท่านนะคะที่ติดตามทางบ้านนะคะที่ยังมาไม่ถึงและมาถึงให้จัดเตรียมหน้าเวทีได้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะดิฉันนางสาวอาทิพิกิจพรจีรพัฒน์ท่านประธานกรภพกรองจักรภพและคณะนะคะท่านผอ.พลอยของเราที่ประจำอยู่พะเยาที่ท่านทำงานอย่างตั้งใจเข้มข้น แล้วก็อยากให้ประชาชนทุกๆท่านได้เข้าถึงนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณพี่ๆค่ะขอบคุณค่ะ เก้าอี้มาเลยท่านผอ.พลอยเดี๋ยวจัดให้